สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้เรามารีวิวแท็บเล็ตสองตัวนี้เปรียบเทียบกันครับ ผมบอกเลยว่าเป็นค่ายที่ช่วงนี้กำลังฮิตกำลังแรงกันเลยนะครับหัวเว่ยทั้งสองตัว ซึ่งตัวนี้ จากที่ถ่ายคลิปอยู่ยังมีขายอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีขายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตัว สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า เขาจะขายไม่ออกเพราะว่าสเปคตัวนี้ค่อนข้างดีกว่าตัว สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งขายหมดไปแล้วไม่เติมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ สิบเอ็ดจุดห้า เอส และนี่คือ 12x นะครับสเปคทั้งสองตัวนั้นรวมๆแล้วนั้นมีความคล้ายคลึงกันมากๆไม่ว่าจะเป็นสเปคหน้าจออัตรา refresh rate เรื่องต่างๆนานาหน้าจอต่างๆหรือว่าแม้แต่ชิปเซ็ตเรียกว่าแฝดกันเลยความแรงเร็วๆเท่ากันคล้ายๆกันเลยจะมี ปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันฉะนั้นการรีวิวสองตัวนี้นั้นเราจะรีวิวตรงนี้เราจะรีวิวแบบ เน้นไปที่เครื่องใดเครื่องหนึ่งเป็นหลักนะครับเออเพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกันถ้าตรงไหนที่มันแตกต่างกันเราจะบอกว่าแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันดีไซน์ตัวเครื่องเราให้ดูเป็นเคสอย่างนี้เลยนะครับแบบใส่เคสอย่างนี้เลยนี่คือ 12x นะครับและนี่คือ สิบเอ็ดจุดห้า เอส นะครับอ่า เนี่ยฮะขนาดจะแตกต่างกันนะครับขนาดต่างกัน ศูนย์จุดห้า นิ้วก็มีความแตกต่างกันในระดับนี้เลย เนาะ อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับตัวเคสที่เขาแถมให้มานั้นตัวนี้จะเป็นสีดำซึ่งผมถูกใจ ตัวนี้มากกว่านะแต่ตัวนี้เขาบอกว่า กัน เปื้อนกันอะไรกันเปื้อนกันอะไรได้นะสำหรับตัว 12x ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ สองตัวนี้สีแตกต่างกันแล้วเคสสองเรื่องกล้องตัวนี้ให้มากล้องเดี่ยวตัวนี้ให้มาเป็นกล้องคู่นะครับมีเลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide ให้แฟลชมีให้ทั้งคู่ซึ่งตัวธรรมดาตัว matepad ธรรมดานั้น จะไม่มีให้นะครับในเรื่องแฟลชแต่ตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอส นั้นมีให้ปากกาแปะด้านข้างเหมือนกันทั้งคู่ และสองตัวนี้นั้นอย่างที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่างแรกเลยที่ผมอิจฉาตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอส มากๆเลยคือ ตัวคีย์บอร์ดนั้นสามารถแยกออกมาตั้งได้ นะครับโอ้ดูดแน่นจัง นะฮะ ปึ๊บปกติเราใช้งานก็จะแปะอย่างนี้ใช่ไหม อ่าจะแปะอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บการใช้งานแต่ถ้าเราอยากพิมพ์ไกลๆก็สามารถดึงออกมาได้เลย นี่ฮะเขาจะให้ตั้งได้อย่างนี้ คุณตั้งไว้ แล้วคุณก็ยังสามารถพิมพ์ได้เดี๋ยวผมให้ดูนะ งายงายให้ดู นะฮะยังสามารถพิมพ์ได้อยู่ตามปกติเห็นไหมเห็นมันขึ้นไหม อ่ายังสามารถพิมพ์ได้อยู่ปกติซึ่งตัว 12x ไม่สามารถทำได้ทั้งที่แพงกว่านะครับไม่สามารถเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแบบออกข้างนอกได้ก็คือถ้าถอดคีย์บอร์ดออกปุ๊บก็จะหยุดการเชื่อมต่อเลยทันทีสำหรับตัว 12x แต่ว่าตัว 12x นั้นมีข้อดีกว่าตรงที่ว่าตัวหน้าจอนั้นสามารถปรับได้สอง step หนึ่ง แล้วก็สองนะครับสอง step นี้เลย อ่าหลักๆผมจะถ่ายตัว สิบเอ็ด เอ็กซ์ ให้ดูนะเออ สิบเอ็ดจุดห้า เอส ให้ดูนะเพราะว่าตัว 12x นั้นผมเขียนสคริปต์ไปในนี้อ่าใช้งานจริงใช้งานจริงสคริปต์นี้ก็ไม่ใช่ตัวไหนหรอกสคริปต์ก็ ของสองตัวนี้แหละ ฉะนั้นผมเปิดสคริปต์ให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ ตัวเครื่องนั้นออกแบบมาแตกต่างกันระดับหนึ่งส่วนตัวผมชอบตัว สิบสอง เอ็กซ์ มากกว่าตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอ็กซ์ นะครับเรามาดูเรื่องหน้าจอกันถอดเคสออกกันปั๊บนี่ถอดแค่คีย์บอร์ดออกเคสด้านหลังนี้ยังอยู่นะเนี่ยเคสด้านหลังนี้ยังอยู่นะนี่นี่นี่นะถ้าเป็นตัว สิบสอง เอ็กซ์ นั้นเขาจะหลุดไปเลยนะครับ ตัวหน้าจอนั้นทั้งสองตัวนั้นให้มาเหมือนกันเลยนะครับ เรื่องสเปคหน้าจอต่างกันแค่ขนาดเท่านั้นเนาะหน้าจอเป็น paper matte เหมือนกันลดการสะท้อนแสงหน้าจอได้ดีพอๆกันนะครับขนาดหน้าจอนั้นต่างกันเล็กน้อย สเปคจอ refresh rate การสัมผัสการใช้งานต่างๆนั้น การแบ่งหน้าจอนั้นเหมือนกันสามารถใช้งานได้เหมือนกันทั้งคู่เนาะลื่นไหลพอๆกันไม่ต่างกันเลยครับ ส่วนโปรแกรมวาดรูปนี่ผมจะวาดรูปนี่ผมเจอข้อแตกต่างอย่างหนึ่งที่มีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งในตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอส นั้น ไม่มีเลยก็คือการนะผมจะเข้าไปสักที่หนึ่งการใช้น้ำปาดนะครับ ปาดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนเอาน้ำหยดใส่อ่ะมันจะกระจายออกมาใช่ไหมซึ่งตัว สิบสอง เอ็กซ์ นั้นมีผมลองถามหัวเว่ยแล้วตอนแรกหัวเว่ยบอกว่ามีเหมือนกันแต่ผมลองจี้ถามดูดีๆเขาบอกว่าอ้าวมันมีไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะชึบนะฮะในตัว สิบสอง เอ็กซ์ นั้นจะมีตัวนี้ชึบผมเข้ามาสักอย่างหนึ่งลองวาดอันนี้นี่นี่วาดอันนี้วาดปั๊บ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 นะฮะจะมีหยดน้ำมาให้เหมือนเราหยดน้ำลงไปอะแต่เป็นไงเฮ้ยเฮ้ยสีต่างกันหน่อยสีต่างกันหน่อยนะมาปาดรวมกันวับแล้วก็หยดน้ำใส่เข้าไปครับนี่ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอส ไม่มีแต่ตัว สิบสอง มีเราสามารถเลือกน้ำได้นะว่าน้ำกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงก็สามารถเลือกได้นะครับเนี่ยฮะสิ่งที่เขามีมาให้แล้วเราสามารถปาดรวมกันได้อย่างเงี้ยนะนะฮะเนี่ยชอบชอบอันนี้ชอบเอ่อซึ่งสองเครื่องนี้นั้นผมใช้เองด้วยกันทั้งสองเครื่องนะครับสำหรับตัว สิบสอง เอ็กซ์ และ สิบเอ็ดจุดห้า เอส ใช้ด้วยกันทั้งสองเครื่องเลยเปรียบเทียบกันได้หลักๆมันต่างกันไม่เยอะเนาะก็อย่างเช่นโปรแกรม GoPaint ก็ประมาณนี้นะครับมีแตกต่างกันแค่นี้นอกนั้นการใช้งานมันเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมถอดเคสให้ดูนะเห็นไหมจะเป็นอย่างเงี้ยก็จะเปื่อยเลยนี่คือดีไซน์ด้านหลังเขาเนาะซึ่งผมอิจฉาตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอส มากเรื่องนี้นะที่ถอดเคสออกมาแล้วก็ยังใช้งานได้โอเคอยู่เนาะเรามาดูการแบ่งหน้าจอต่างๆของตัวนี้กันนะครับว่าแบ่งหน้าจออย่างไรได้บ้างก็แบ่งหน้าจอมีแบบ pop-up มีแบบแบ่งครึ่งหน้าจอนะครับอย่างเช่นเราจะแบ่งหน้าจอมาเป็นแบบ GoPaint ไม่รองรับนะเออ GoPaint ไม่รองรับการแบ่งหน้าจอนะจ๊ะ ถ้าจะใช้ GoPaint แล้วก็แบ่งหน้าจอไปด้วยได้แค่แบบ Pop up ขึ้นมานะ ก็จะประมาณนี้นะครับเออส่วนอย่างอื่นเราสามารถแบ่งหน้าจอได้แบบครึ่งหน้าจออย่างนี้ Pop up ขึ้นมา แบบนี้ นะฮะ Pop up เพิ่มได้ไหม Pop up เพิ่มขึ้นมาอีก เช่นเบราว์เซอร์อย่างนี้นี่ หนึ่งสองสามสี่สี่อันแล้ว นะฮะมาอีกอันได้ไหม ปึ๊บไม่ได้แล้วนะครับได้สูงสุดแค่สี่อันเราจะสลับก็อย่างนี้ นะฮะก็จะสลับไปเรื่อยๆปั๊บปั๊บปั๊บ และยังสามารถใช้งานได้ลื่นไหล สบายๆนะ ชืบแล้วถ้าเราอยากเอาตัวที่เป็น pop up มาแบ่งเป็น ตัวแบ่งครึ่งหน้าจอก็กดตรงนี้ค้างครับ เรียบร้อยแล้วง่ายปะ ง่ายปะ เออรวดเร็วสะดวกรวดเร็วแล้วดูดิไม่สะท้อนหน้าจอด้วยไม่สะท้อนแสงหน้าจอด้วยโคตรดี นะครับแล้วก็ออกมาเรียบร้อยแล้วการใช้งานเห็นไหมคุณก็เห็นว่ามันลื่นๆไหลๆทั้งคู่ เนาะ ต่อมาการใช้งานโซเชียลมีเดียสำหรับ ใครที่กังวลว่าการใช้งานโซเชียลมีเดียของทางฝั่ง Huawei นั้น ยังใช้งานได้ครบทุกแอปไหมผมบอกเลยว่าตอนผมใช้มาตั้งแต่ยุคแรกๆตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ที่เขาแบน Google ออกจาก Huawei อะ ยุคแรกๆนั้นมีปัญหาเยอะมากเออหลายๆจุดใช้งานได้ไม่คล่องมีปัญหานู่นนี่นั่นมีอะไรให้กังวลมากมายแต่พอมายุคนี้ไม่มีปัญหาเลยครับการใช้งานโซเชียลมีเดียใช้งานได้สบายๆไม่ว่าจะเล่นโซเชียลดู YouTube หรือใช้งานทุกอย่างก็ผมว่ามองว่ามันปกตินะอย่างเช่น Gemini เห็นไหมฮะ ก็ใช้งานได้ปกติ นะครับส่วน ChatGPT นี้มีอัปเดต MicroG ออกมาแล้วให้มันสามารถใช้งานเป็นแอปได้ล็อกอินได้แต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ โหลดตัว ChatGPT มานะเลยใช้แบบอันนี้อยู่ นะครับแบบเบราว์เซอร์มันจะขึ้นมาเป็นหน้าแอปให้อย่างนี้ เนาะเห็นไหม ปึ๊บก็ใช้งานได้ปกติทั่วไป เนาะ เนี่ยใช้งานโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียดูอยู่นี่นี่นี่นะโซเชียลมีเดียถ่ายด้านข้างก็ได้ นะฮะใช้งานได้ลื่นไหลไอจง ไอ จี ล่ะ ปึ๊บ ก็ใช้งานได้ลื่นไหลนะครับสรุปการใช้งานโซเชียลมีเดียผมว่ามองว่ามันไม่มีปัญหานะครับการใช้งาน YouTube เห็นไหม ลื่นไหลครับไม่มีปัญหาอะไรเลยอย่างเช่นคุณอยากดูอะไรสักอย่างหนึ่ง
โดราเอมอนตอน
ก็ดูได้เลย
ราวของร่มผู้น่ารัก
ความละเอียดได้สูงสุด
เอ๊ะ
คลิปนี้เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ชัดๆกันสักคลิปหนึ่งว่าสูงสุดได้เท่าไหร่ที่โหลดจาก YouTube ในแอป Gallery โดยตรงเลยนะ
โอ้โห
มาดูกัน ฟืบ เนี่ยฮะได้สูงสุดสูงสุดเท่าที่คลิปมีมาให้เลย นะครับสำหรับใครที่โหลดจากแหล่งอื่นอย่างเช่น G-Box หรือ Micro G เอ่อ G-Box หรือ Aurora นั้นจะมีปัญหาที่ดูได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ซึ่งตามจริงมันสามารถดูได้เยอะกว่านั้น แบตเตอรี่ต่อมามาที่เรื่องแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่สองตัวนี้นั้นจะมีความแตกต่างกันหลักๆเลยนะครับซึ่งตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอส นั้นจะให้มาแค่ แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ นะเนี่ยแบตเตอรี่ แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์แต่ถามว่าใช้งานได้จบวันไหมผมบอกว่าจบอยู่ได้หลายวันด้วยนะครับส่วนตัว 12x นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับการใช้งานจริงอึดทั้งคู่แบตหมดช้ามากแต่เรื่องชาร์จนี้มีข้อแตกต่างที่ชัดเจนนะครับตัว 12x นั้นจะชาร์จไวที่ หกสิบหก วัตต์ส่วนตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอ็กซ์ จะชาร์จที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จในการชาร์จค่อนข้างเยอะกว่ากันนะเยอะในระดับหนึ่งเลยอันนี้แล้วแต่คนจะเลือกนะสำหรับแท็บเล็ตผมว่านานๆทีชาร์จอยู่แล้วส่วนมากคนก็จะกลับมาชาร์จค้างคืนทิ้งไว้เช้ามาถอดไป ใช้งานต่อก็มีปัญหาอะไรนะที่จะเลือก สิบเอ็ดจุดห้า เอส เนาะแต่เรื่องการใช้งานนั้นอึดพอๆกันทั้งคู่นะครับอย่างเช่นเครื่องนี้ คือผมไม่ได้ผมไม่ค่อยปล่อยให้มันหมดอะเห็นไหม นี่ ปึ๊บยังไม่ทันหมดเลยผมก็ชาร์จขึ้นมาแล้วแล้วชาร์จไม่ได้เต็มด้วยนะครับเรามาดูเครื่องนี้กันแบตแทบไม่ลดเลยถ้าไม่ได้ใช้งานอะปื๊ดยาวๆเลยอันนี้ก็ต้องนานเนี่ยเออฉะนั้นเรื่องการใช้งานแบตเตอรี่นั้น สองสาม วันได้สบายๆสำหรับการใช้งานแบบทั่วๆไปไม่ได้เล่นเกมตะบี้ตะบันอะไรมากมายนักต่อมาเรื่องกล้องนั้นทั้งสองตัวนี้ผมจะไม่เจาะลึกมากนักเพราะว่าการใช้งานจริงคงไม่ได้ถ่ายอะไรมากหรอกนอกจากจะถ่ายแบบจำเป็นจริงๆถ่ายส่งงานดูรู้เรื่องแค่นั้น พอนะครับคุณภาพก็เฉยๆไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนักส่วนกล้องหน้าของ 12x ให้มามุมกว้างมากๆผมบอกเลยว่ากว้างจนรู้สึกไม่ชอบแบบเราไม่ชอบกล้องหน้าของตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอส มากกว่า เนาะ กล้อง ultra wide ของตัว 12x นั้นก็มีพอใช้งานครับไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายเรามาดูกล้องหน้ากัน นี่กล้องหน้าของทาง สิบเอ็ดจุดห้า เอส สิบเอ็ดจุดห้า เอส นะครับนี่ฮะ กล้องหน้าเขาจะมุมประมาณนี้เห็นไหม มุมไม่ได้กว้างมุมโอเคมุมดีมาก เนาะแต่คุณดูสิบตัว 12x นะครับมุมกว้างของกล้องหน้าคือมันกว้างมากกว้างจนแบบบางทีผมรู้สึกไม่ชอบเวลาเราอยู่ ขอบๆเนี่ยน่าจะค่อนข้างเบี้ยว นะครับเป็นไง ผมรู้สึกมันกว้างมากกว้างสุดๆอ่ะ เออใครชอบมุมกว้างก็ ชอบไปนะแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเนี่ยนะ อันนี้มุมนี้จะแคบตัว 12x จะกว้างนะครับ นี่คือข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งที่ผม เอามาให้ดูกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเนาะ ในเรื่องกล้องหน้าเรื่องคุณภาพก็งั้นๆครับผมรู้สึกว่าของตัว 12x แอบคมกว่านิดนึงอันนี้จะมีความเป็นนงเป็นน้อยเล็กน้อยส่วนเรื่องลำโพงทั้งสองตัวนี้คุณภาพลำโพงนั้นสี่ตัวเหมือนกันให้มา ดีนะดีด้วยกันทั้งคู่แต่ไม่ถึงกับที่สุดนะการแยกเสียงชัดเจนดีแยกเสียงซ้ายขวาชัดเจนเดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะครับว่าเป็นอย่างไรเราเปิดฟังกันดู เสียงอาจจะไม่ถึงท่านผู้ชมหรอกแต่ก็อยากให้ลองฟัง อันนี้ครึ่งนึงนะครับ เดี๋ยวเปิดสุดดู โคตรดัง ดังไหม ผมว่าดังมาก ดังไหมครับ
ยังสับสน
เสียงดีไหมครับ
นำทางความฝัน
อ่า เสียงอย่างดี
แล้วฉัน จะไปอย่างไรให้ถึง
เป็นไง เรื่องลำโพงเขาผมว่าโอเคนะ
แสงดวงดาวที่คอยตราตรึงยิ่งหวน
นี่ก็คือเรื่องลำโพงของเขานะครับที่เขาให้มา เรื่องการถ่ายโอนไฟล์ อันนี้ใครใช้ Huawei หรือ Honor สามารถส่งหากันได้อย่างง่ายๆ สบายๆนะครับ แถมแชร์หน้าจอบนแท็บเล็ตได้อีกด้วย ส่งหาอุปกรณ์อื่นอาจจะมีข้อจำกัดที่เราต้องส่งผ่านตัวกลาง ที่เราถนัดอะเราไปหาได้อย่างเช่นที่คุ้นๆกันก็ SHAREit นะครับ ต้องโหลดเครื่องปลายทางกับโหลดเครื่องต้นทางในการที่จะแชร์ลิงก์เข้าหากัน แต่ถ้าคุณใช้ Huawei ด้วยกัน คุณก็ไม่มีปัญหาเรื่องการแชร์หน้าจอนะครับ อย่างเช่นผมจะลองแชร์หน้าจอ Huawei นะครับ เออเอาตามจริงนะผมบ้านบ้านหัวเว่ยนะ <laughs> Honor Honor หนึ่งเครื่อง หัวเว่ยตอนนี้มีอยู่หนึ่งสองสองเครื่อง ถ้าแท็บเล็ตก็เป็นสี่เครื่องนะครับ โน้ตบุ๊กก็มีอีกหนึ่งเครื่อง ก็คือที่แน่ๆผมดีไว้หัวเว่ยเป็นผู้ใช้หัวเว่ยยุทธหัวเว่ยเนาะ เรามาดูเรื่องการแชร์หน้าจอกัน เนี่ยครับ แชร์หน้าจอเข้าหากันเรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถใช้งานผ่านตัวแท็บเล็ตได้เลย สบายๆ เล่นโซเชียลมีเดีย คุณก็สามารถเล่นได้เลย นะครับ เห็นไหม สามารถใช้งานได้ เอ่อ กดกลับกดกลับ ไปหน้าโฮมหน้าโฮมกลับมา คือทุกคนที่ไม่ต้องมาคอยสลับ เครื่องไปมาเวลาตอบชงตอบแชทอะไรต่างๆ สมมติว่าเครื่องแท็บเล็ตกับตัวโทรศัพท์คุณคนละบัญชีกัน แล้วคุณไม่ได้ล็อกอินในแท็บเล็ตไว้ด้วย คุณก็สามารถเชื่อมต่อนี้แล้วก็สามารถแชทได้นะครับ เออ สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย ทุกแอปไม่มีปัญหาครับ เวลามันเคืองหน้าจอก็สามารถปิดเข้าไปได้นะ เออ เห็นไหม ใช้งานได้ ปกตินี่คือการแชร์หน้าจอของเขานะครับ หรือว่าคุณอยากแชร์ฟงแชร์ไฟล์เข้าไปหากัน อย่างเช่นผมจะแชร์อันนี้เข้าไปในแท็บเล็ตนะครับ ปึ๊บ ลากมา เนี่ยฮะ ข้อมูลจะเข้ามาอยู่ในแท็บเล็ตเรียบร้อยแล้ว เวลาเราแชร์ข้อมูลมา ซึ่งมันใครใช้ device ของ Huawei หรือ Honor มันดีมากๆเลยนะในข้อนี้ เนาะ การถ่ายโอนไฟล์สำหรับคนที่ใช้ device Huawei อยู่แล้ว หรือ Honor อยู่แล้ว คุณสามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะ การเชื่อมต่อของตัวนี้นั้นไม่รองรับการใส่ซิมนะครับ ไม่สามารถใช้แอปธนาคารได้เพราะว่ามันไม่รองรับการใส่ซิม ไม่รองรับ เอ็น เอฟ ซี แล้วก็เครื่องนี้รองรับ Wi-Fi หก ทั้งคู่เนาะ Bluetooth ห้าจุดสอง รองรับ บี แอล อี รองรับ เอ เอ ซี แล้วรองรับแบบเสียงแบบ แอล ดี เอ ซี ด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งทั้งคู่นั้นรองรับการใช้งานแบบ Near Link Near Link ก็คือเชื่อมต่อคีย์บอร์ดหรือตัวปากกานั้นแบบ Near Link ซึ่งมัน เชื่อมต่อง่ายนะไม่เปลืองแบต นะเชื่อมต่อง่ายไม่เปลืองแบตไม่ต้องใช้บลูทูธคุณต่อให้คุณปิดบลูทูธไปป๊าบ อ่ะแต่จอมันหายไปแล้ว นะครับเนี่ยฮะผมก็ยังใช้ได้อยู่ เป็นไง ก็เปิดบลูทูธไว้ แล้วตอนนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ทั้งคู่นะครับ สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง อ่ะ สามจุดหนึ่ง ทั้งคู่ รองรับการถ่ายโอนแบบ โอ ที จี แล้วก็รองรับการฉายภาพหน้าจอไปที่ device อื่นเหมือนที่หน้าจออื่นได้นะครับซึ่ง ที่เขาเร่งให้ตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอส หมดเพราะว่า ตัว สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า มันไม่รองรับไงครับเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ซึ่งไม่สามารถแชร์หน้าจอไปที่หน้าจอ device อื่นได้ ฉะนั้นใครคว้าตัวนี้ได้ในราคาเท่ากันน่ะ ระหว่าง สิบเอ็ดจุดห้า เอส กับ สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า ผมบอกว่าเลยผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มกว่า นะครับตัว สิบเอ็ดจุดห้า เอส คุ้มกว่าเพราะตอนนั้นราคาเท่ากันมากเลยตอนที่เวลาเปิดตัวมาอย่างที่สองครับเมื่อเราไม่รองรับซิมแล้วการรองรับ จี พี เอส ก็จะไม่รองรับเหมือนกันนะครับแต่เราสามารถดูที่อยู่ได้นะฮะดูได้นำทางได้คร่าวๆนะครับแต่ว่าต้องเชื่อมต่อเน็ตตลอดเนาะมันถึงจะขึ้นสถานที่ให้นะครับต่อมาเรื่องชิปเซ็ตกันเลยชิปเซ็ตของตัวนี้นั้น ทั้งคู่นั้นให้มาไม่ต่างกันเรื่องความแรงเรื่องความแรงนั้นไม่ต่างกันแค่ชื่อชิปนั้นต่างกันเฉยๆการใช้งานความแรงนั้นไม่ต่างกันเลยเดี๋ยวเราจะลองทดสอบเกมให้ดูนะครับเพื่อดูความแรงนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะมาที่เกมแรกเลยนะครับเกนชินปรับสูงสุด หกสิบ เอฟ พี เอส สามารถเล่นได้ลื่นๆทุกฉากคืออึ้งมากๆแต่ตอนมีบวกหนักๆหรือมีเสียงอาจจะมีสะดุดอยู่บ้างเหมือนโหลดไม่ทันเนาะเออหรือว่าฉากไหนหนักๆอาจจะมีกระตุกอยู่บ้างนะครับซึ่งผมมองว่ารอบนี้หัวเว่ยทำมาได้ค่อนข้างดีเลยเนาะเพราะว่า ชิปเขาก็พัฒนาขึ้นเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าชิปคือต้องยอมรับว่าเขายังตามหลังอยู่มากแต่เขาสามารถทำให้ device ตัวเองนั้นลื่นไหลแล้วก็ใช้งานเกมได้แบบโอเคอ่ะ เออใช้งานเกมได้ลื่นๆก็ถือว่าโอเคแล้วชิปนั้นค่อนข้างร้อนไวไปนิดนึงเนาะแต่ว่าเล่นนานๆก็ไม่รู้สึกว่าชิปมัน drop ลงนะก็ยังเล่นได้ลื่นๆเช่นเดียวกัน ส่วนรางรถไฟนั้นเกมนี้ปรับสูงเช่นเดียวกันการเดินเกมปกติไม่มีอะไรนะครับแต่จะมีเนื้อเรื่องบางฉากที่ภาพกราฟิกจะดูซ้อนๆๆๆกันอันนี้คาดว่าจะเป็นเพราะ จี พี ยู กับเกมยังไม่รู้จักกันดีมากพออาจจะมีบั๊กอยู่บ้างเนาะ ต่อมาบัวควายครับเกมนี้สวยมากๆเล่นลื่นๆไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเล่นได้สบายๆมากๆและภาพสวยเวอร์ๆเนาะต่อมาเกม อาร์ โอ วี นะครับ อาร์ โอ วี นั้นอย่างที่รู้นะข้อจำกัดเขาอยู่ที่ว่าปรับได้สูงนะ แต่ frame rate จะอยู่ที่ สี่สิบห้า เฟรมเอาตามจริงชิปมันดันไม่ได้มากกว่านั้นแต่ว่าเกมนั้นยังไม่รองรับกับชิปตัวนี้ทำให้มันสามารถเล่นได้แค่ สี่สิบห้า เฟรมเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่กังวลเรื่องการใช้งาน Google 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 นะครับใช้งานได้ปกติ เนี่ยฮะนี่คือ Gboard พิมพ์ด้วยเสียงได้ไหมสวัสดีครับนี่คือหัวเว่ยนะจ๊ะ เห็นไหมครับ พิมพ์ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเนาะการใช้งาน Gboard การใช้งาน Gmail ไม่มีปัญหาการใช้งาน YouTube การใช้งาน Gemini ไม่มีปัญหาครับ เห็นไหมใช้งานได้ อะไรอีกที่เกี่ยวกับ Google อ่ะ Google ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ เออเอ้า ไลท์ Gemini ล่ะ สวัสดีรู้จัก Huawei MatePad ไหม
ใช่ค่ะ HUAWEI MatePad เป็นแท็บเล็ตจากแบรนด์หัวเว่ยที่มีหลากหลายรุ่นให้เลือกตามความต้องการใช้งานเลยค่ะ คุณสนใจ MatePad รุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
เห็นไหมครับใช้งานได้แต่เรื่องจะใช้ช็อตคง shortcut เพื่อเรียก เอ ไอ ออกมานั้นยังทำไม่ได้นะครับเรียก Gemini ออกมานั้นยังทำไม่ได้เนาะเออ เอ ไอ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวไหนอีกอะแผนท่องแผนที่ก็ใช้งานได้นะแต่ว่าผมไม่ได้โหลดมาเพราะว่าปกติผมใช้แผนที่ของทาง Peter Map เนาะต่อมา Netflix ใครกังวลเรื่อง Netflix ดู แอล วัน ได้หรือไม่ได้ผมบอกเลยว่าดูได้นะครับดูแบบ แอล วัน ได้ชัดด้วยแต่ยังไม่รองรับแบบ เอช ดี อาร์ นะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
ひどいよ、母ちゃん。泣いてるだろ。これ以上は。
แล้วก็มาดูการตั้งค่าเขากันว่าสามารถดูแบบ แอล วัน ได้ไหมเนี่ยฮะรองรับแบบ แอล วัน นะครับแต่ไม่รองรับแบบ เอช ดี อาร์ นะเออนี่คืออีกข้อนึงส่วนเรื่อง feeling ปากกาผมบอกเลยว่าผมซื้อมาเพราะชอบ feeling ปากกาเขามากๆ feeling ปากกาเขาเขียนหน้าจอมีความลื่นไหลแบบโอ้ยละมุนมากคือแบบไม่คิดว่าจะได้ feel ดีขนาดเนี้ยเออแต่ถ้าใครซื้อมาแล้วไปติดฟิล์มกระจกหรือว่าติดฟิล์มด้านอันนี้มัน feel แบบนี้จะหายไปนะเพราะว่าจอ Paper Matte เขาทำออกมาแล้วแบบมันลื่นอะสัมผัสลื่นเขียนลื่นเขียนแบบ feel มันฟินอะคุณรู้สึกปะเวลาสัมผัสหน้าจอก็จะรู้สึกลื่นหน่อยที่หน้าจอนะครับแต่ข้อเสียของจอ Paper Matte ก็คือเปื้อนรอยนิ้วมือง่ายมากๆนะแต่หัวเว่ยเขาแก้เกมมาด้วยการแถมผ้าให้ผ้าเป็นแบบพิเศษด้วยนะครับอ่าแถมผ้ามาให้ด้วยเนาะเขาจะให้มาเช็ดหน้าจอที่เปื้อนซึ่งผ้าปกติเช็ดรอยที่หน้าจอไม่ออกนี่คือเรื่องจริงผ้าปกติเช็ดรอยที่หน้าจอไม่ออกต้องใช้ผ้าโดยเฉพาะของทางหัวเว่ยที่ให้มาแล้วโปรแกรมการทำงานต่างๆคุณก็สามารถใช้เลยนี่ ดับเบิลยู พี เอส Office Huawei Note Go Pen หรือคุณอยากใช้แอปตัวอื่นที่เกี่ยวกับพวกปากกงปากกาคุณก็สามารถดูในนี้ได้นะครับมีหลายตัวเลยแอปโน้ตต่างๆนะครับมีให้เลือกโหลดแอป Painting วาดภาพแอปต่างๆนะฮะมีให้หมดที่เกี่ยวกับปากกา มีทั้งแบบเสียเงินและแบบฟรีนะครับสามารถเลือกดูกันได้อย่างเช่นผมเห็นคนเขาชอบตัวนี้กัน อ่านี่ นะฮะก็จะจีนๆหน่อยนะมีความเป็นจีนๆหน่อย นะครับในบางแอป เนาะแต่ถ้าใช้กับของตัวเครื่องได้ก็ไม่มีปัญหาครับผมมองว่าของตัวเครื่องก็เพียงพอแล้วในเรื่องการใช้งานทั่วไปเอาละครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการรีวิวตัวหัวเว่ยสองตัวนี้ผมบอกเลยว่าสองตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนไม่ใช่สมาร์ทโฟนดิเป็นแท็บเล็ตที่ผมรู้สึกว่าเออมันใช้งานได้โอเคนะครับสิ่งที่ต้องกังวลเลยก็คือหนึ่งเรื่องการอัปเดต นะเรื่องการอัปเดตผมไม่มั่นใจว่าเขาจะอัปเดตให้นานเท่าไหร่เพราะว่า หัวเว่ยตั้งแต่ ขาดจาก Google ไปเนี่ยการอัปเดตให้กับพวก device ต่างๆของเขาค่อนข้างที่จะสั้นลงมากๆนะแต่เรื่องอัปเดต patch ความปลอดภัยยังมีในในระยะยาวอยู่แต่เพื่ออัปเดตข้ามเวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชันอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาขาดหายในเรื่องนี้ไป เนาะสิ่งนี้ที่ขาดหายไปแต่ถ้าใครไม่ได้กังวลเรื่องนั้นสามารถใช้งานอย่างนี้ก็สามารถใช้งานได้แบบยาวๆสบายๆนะครับเขาจะมีอัปเดต patch ความปลอดภัยให้เรื่อยๆเนาะในสมาร์ทโฟนของ ในแท็บเล็ตของทาง Huawei MatePad นั่นเอง สำหรับใครที่สงสัยเรื่องอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมก็ตอบเพราะว่าสองเครื่องนี้ผมใช้เองอยู่กับผมเรื่อยๆอยู่แล้วนะไม่ได้ไปไหนผมสามารถตอบได้ผมก็จะตอบนะครับสงสัยเรื่องอะไรผมก็จะเข้ามาตอบนะครับถ้าผมหาแล้วเออมันมีคำตอบผมก็จะตอบให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ AkeyGadget กับ MatePad สิบเอ็ดจุดห้า และ 12X ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ